360ทั่วไทยหัวใจอีสาน
오빤 강남스타일. 강남스타일.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเรากับรายการ
360
360ทั่วไทยหัวใจอีสานนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม แบงค์เกียนเซียนกินลาบ
ผมเก่งกาจคนกินตับ
พวกเราอยู่กันที่ไหนครับเก่ง
อ๋อเราอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
อำเภอแหลมฉบังอ๋อใช่พวกเรานะครับจะมาเกาะติดตามสถานการณ์ความอร่อยของอาหารอีสานทั่วประเทศ360ทั่วไทย แล้ววันนี้เรา
มาที่
ได้กลิ่นหอมไหมครับได้กลิ่นหอมไหม
มาแต่ไกลเลยอ่ะ
ผมเนี่ยได้กลิ่นมาจากขอนแก่น
อ่ะ
ผมถอมาถึงจากขอนแก่นผมได้กลิ่นหอมมากเลยก็เลยต้องขี่รถมาถึงแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะครับผม
อ่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรครับ
ร้านลาบพยัคฆ์ตำนานอีสานครับ
โอ้ขึ้นชื่อลือชาว่าร้านนี้เนี่ยเป็นตำนานของอีสานเลยนะครับว่า
ร้านนี้
ตำนานอาหารอีสานต้องมากินที่ร้านนี้
อร่อย
ไม่ว่าจะเป็นลาบ
ครับต้ม
ก้อย
ก้อย
อะไรอีกครับ คั่วขม
ก็ขม
โอ้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพากันไปดูนะครับ
เยอะเยอะ
หลังจากนี้เข้าไปดูกันเลยครับผม
오빤 강남스타일.
ถึงกันแล้วนะครับ ร้านลาบพยัคฆ์ตำนานอีสาน
ตำนานอีสาน
โอ้บรรยากาศน่ากินมากเลยนะครับ
บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ
เดี๋ยวเราจะตามกันเข้าไปดูข้างในเลยนะครับว่า
ดู เป็นซุ้มเป็นอะไร
อาหารจะเป็นยังไงบ้างอร่อยหรือเปล่านะดูบรรยากาศรอบๆโอ้โห
โอเคฮะร่มรื่น
อันนี้เข้ามานี่ร่มรื่นมากเลยนะครับ
ร่มรื่น
ขนาดยังไม่เข้าตัวร้านนะครับเนี่ยมีต้นไม้มากมายร่มรื่นกินแล้วเย็นสบายใช่ไหมครับพี่
ร่มรื่น ถ้าเยอะ ถ้าเยอะกว่านี้จะเป็นรกเลยนะครับ
อ๋อยังครับยัง
บรรยากาศ
ครับ อันนี้เขา
กลิ่นอาหารหอมมากฮะ
พอเราเข้ามากินอาหารเริ่มเข้าจมูก
เริ่มเข้าจมูกแล้ว
ผมนี่
เริ่มชักจะหิวแล้วเนี่ย
ทนไม่ไหว น้ำลายไหลนะ ไม่ใช่เห็นผู้หญิงนะพี่
เห็นสาวๆเยอะมากเลย
Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈. What I'm saying. 오빤 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านลาบพยัคฆ์ตำนานอาหารอีสานนะฮะ ในบรรยากาศของร้านน่านั่งมากเลยครับผม แล้วก็เราจะมาสอบถามเจ้าของร้านก็คือคุณธีระคำชนะชัยนะครับเจ้าของร้านลาบพยัคฆ์ตำนานอาหารอีสาน เราจะมาสอบถามกันว่า ประวัติความเป็นมาเมนูอาหารเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมอยากทราบอะครับว่าประวัติความเป็นมาของร้านลาบพยัคฆ์เนี่ยมันมีความเป็นมายังไงครับถึงได้ก่อตั้งขึ้นมา
อ๋อ
เริ่มต้นจากการ ชอบทำอาหารครับ ชอบทำอาหารชอบชิม เวลาเราไปทานอาหารตามร้านอาหาร เราก็ชอบหรือว่าสนใจเมนูไหนเราก็ จำมาแล้วก็มา ลองทำดูที่บ้าน
อ๋อ
แล้วก็ถ้าอันไหนติดใจเราชอบเราก็ทำไปเรื่อยๆ จนชำนาญจนทำเป็นทุกอย่าง
ในเมนูนี้ก็คือจะเป็นพวกอาหารลาบก้อยต้มพวกนี้เหรอครับที่เราชอบ
ครับครับก็เราเน้นอาหารอีสานนะผมเป็นคนอีสานครับคนพยัคฆ์ครับ
อ๋อเป็นคนสารคามเลย
แล้วแล้ว แล้วเราแบบ
มหาสารคาม
ทางร้านเราเนี่ยมันมีเมนูที่แบบเด็ดๆหรือว่าโดนๆแบบแซ่บๆอะครับมีอะไรที่แบบ
ก็มีพวก ลาบก้อยลาบเป็ดลาบปลา
ลาบเป็ด
เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวประมาณนี้แหละครับ
อาหารอีสานล้วน
อ๋อ แล้ว เมนูส่วนใหญ่ที่ คนเข้ามาครับลูกค้าเข้ามาแล้วต้องสั่งเลยครับต้องสั่งทุกครั้งที่เข้ามาเลยครับส่วนใหญ่เป็นเมนูอะไร
ก็อยู่ที่กลุ่มลูกค้าครับถ้าเป็นท่านสุภาพสตรีผู้หญิงเขาก็จะเน้นพวกส้มตำอาหารเพื่อสุขภาพ พวกต้มซี่โครงหมูอ่อน
ๆทานให้อ้วนมาก
ไม่อ้วนแล้วพวกนี้แล้วก็ส้มตำ มีตำปูตำไทยตำข้าวโพด ไข่เค็มอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นพวกปลาทอด
อ๋อครับคือเราจะมีอาหารทุกประเภทเลยนะนอกจากอาหารอีสาน อ๋อครับครับครับ แล้วส่วนใหญ่นี่ ร้านเปิดทุกวันไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ก็เปิดทุกวันเราจะเริ่มเปิดบริการก็ประมาณ 11 โมง 11 โมงเช้า ก็ จนถึง ประมาณ 4 ทุ่ม
สี่ทุ่ม
คืออาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็น 3 มื้อ มาทานที่ลาบพยัคฆ์ได้เลยครับ
อ๋อครับ
ใครสนใจใครแบบต้องการหารสแซ่บๆโดนๆเงี้ยก็แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมอะไรอย่างเงี้ยรับประทานแล้วบรรยากาศก็ดีมากครับ
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับ
ร่มรื่นร่มรื่น
เหมือนเป็นแนวร้านเพื่อชีวิตเลยใช่ไหมครับ
ได้
อ๋อ
เน้นธรรมชาตินะ
เน้นธรรมชาติครับ
เป็นกันเอง
กันเองฮะ
มา
กันเองนี่กินฟรีไหมครับกินฟรี
ก็ ฟรีแต่พอน้ำแข็งอะบางทีก้อนเย็นไหนเย็นๆเราก็
<laughs> ฟรีเฉพาะก้อนเย็นๆนะครับผมก้อนไม่เย็นเราไม่ฟรีนะฮะโอเคครับผม
ทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นธรรมชาติครับดูจากหน้าพิธีกรก็เป็นธรรมชาติที่แบบลงโคตรมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหคุณเก่งก็พูดไปอย่างนั้นนะครับอ๋อ เราหลังจาก ที่เราได้ชิมเมนูอาหารแล้วรู้สึกว่าอร่อยมากเลยครับผม
แซ่บอ่ะโดน
แซ่บอร่อยอร่อยไหมครับคุณเก่งครับ
อ่าเจ๋งอ่ะเจ๋งอะครับยกโป้
ผมชอบเมนูก้อยมากเลยก้อย มีเม็ดแดงๆผมกินเข้าไปโอ้ยร้อนยาบๆเลยครับ เผ็ดมากเลยครับผม
ตาถั่วนึกว่าเป็นลูกชุบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
สั่งได้ฮะมีบางคนถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ลดพริกลงหน่อยหรือใครชอบเผ็ดก็มีลูกโดดมีกระเทียม
สั่งได้นะครับ อ๋อ
พริกสดเพิ่ม แล้วแต่ชอบมาก
ร้านที่นี่ถ้าคนมาไม่ถูกนี่เขาจะติดต่อยังไงครับเขาจะมายังไงครับเนี่ย
อ๋อมีเบอร์โทรฮะถ้าจะมาทานอาหารเที่ยงก็ สั่งจองโต๊ะล่วงหน้าได้เดี๋ยวจะมีเบอร์โทร ขึ้นที่หน้าจอให้นะฮะ
อ่า
อ๋อครับผม
ก็ พอมาถึงได้ทานได้เลยมากี่ท่านกี่ท่านก็จองโต๊ะไว้
จองได้ครับสักเราจะสามารถจัดเลี้ยงได้เป็นร้อยๆคนเลยได้ไหมครับ
อ่า ได้ได้ได้
ได้ครับอ๋อสามารถจัดเลี้ยงได้มีเวทีมีลำโพง
ได้
ชุดครบ
เครื่องเสียง
มีเพลงฟัง
อ๋อครับครับ
เบาๆเราอาหารเสียงเพลงเบาๆ
อาหารอร่อยอร่อย
อ๋ออาหารอร่อย มีสาวสาวเสิร์ฟน่ารัก
ก็มีฮะเพราะว่า แต่ส่วนมากเราจะเน้นเรื่องอาหารนะ
อ๋อเราเน้นเรื่องอาหารนะครับ
เน้นฝีมือฝีมืออาหาร
แล้วสาวก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้าง
<laughs> แล้วสุดท้ายนี้ครับ อยากจะให้คุณธีระนะครับฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ครับว่า เชิญชวนว่าให้มาทานอาหารเราเยอะๆเราจะสั่ง
ก็เชิญชวนครับท่าน ที่มาท่องเที่ยวพัทยาผ่านท้องที่แหลมฉบัง ก่อนถึงแยกท่าเรือจะมี ซอยวัดแหลมทองเข้ามาประมาณ500 เมตรก็จะเจอร้านลาบพยัคฆ์อยู่ซ้ายมือ ก็เปิดบริการทุกวันครับ ก็ ถ้ามาไม่ถูกก็โทรสอบถามเส้นทางได้ เพราะว่าเรามีเบอร์โทร standby ไว้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือ จะเข้าไปดูที่ Google ได้ครับลาบพยัคฆ์
อ่ามีอินเตอร์ Google แล้ว
อ๋ออินเตอร์เลยนะครับมี Google ด้วยนะครับผม
ลงอินเทอร์เน็ตด้วยอ่า อืม
สอบถามเส้นทางได้ฮะ
<laughs> อ๋อ งั้น
อยู่หลังตลาดสี่มุมเมืองแหลมฉบัง
หลังตลาดสี่มุมเมือง
หลังตลาดสี่มุมเมืองแหลมฉบัง
มาง่าย หากินง่ายอร่อยถูกราคากันเอง
ถ้าจะไปพัทยาก็แวะ ทานส้มตำที่ร้านลาบพยัคฆ์ก่อนได้
อ๋อได้ครับสั่งนี่แล้วก็ไปส่งที่พัทยาได้ใช่ไหมครับอ๋อแล้วครับ
เกินไป
ก็เดี๋ยวยังไง ต้องขอลากันตรงนี้แล้วก่อนแล้วกันครับเพราะว่าผมอดใจไม่ไหวแล้วอยากกินก้อยมากเลยครับผมตอนนี้ เดี๋ยวก็พวกเราขอลากันก่อนนะครับสำหรับรายการ360ทั่วไทยหัวใจอีสานครับผมครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ